ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักพลิกกลับไปมาเพื่อดันคอข้างหลังมันสูงขึ้น งานจะจบที่จุดที่สิบสี่แล้วถักวนมาเพื่อให้จุดนี้ เป็นจุดเริ่มต้น สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งหกสี่ อี พี นี้จะเป็น อี พี ห้า เสื้อ นิตติ้งซัมเมอร์ถักจากคอแยกสี่มุมค่ะ อี พี ห้า จะถักต่อจาก อี พี สี่ นะคะ อี พี สี่ เราจะถักขยายคอเสื้อโดยที่พลิกกลับไปมาแขนเสื้อถักลาย จากจุดที่เจ็ด วนมาจนถึงจุดที่แปดเป็นด้านเพอ เจ็ดนะคะ แล้วก็วนมาแปด มาถึงจุดนี้เลย อันนี้ด้านเพอ ต่อไปเป็นด้านนิดนะคะ ด้านนิดเราก็จะถักจากจุดที่แปดวนกลับ เป็นด้านถูก วนกลับมาจนถึง จุดที่เก้า ด้านถูกจุดที่เราจะต้องระวัง อันที่หนึ่ง เราจะต้อง เพิ่มตรงที่เป็นลักเล่นลายจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ เพิ่มลักเล่นลายทั้งหมดสี่จุดนะคะ ระวังอันที่หนึ่ง อันที่สอง แขนเสื้อจะต้องถักลาย ฝั่งด้านที่เป็นขวามือเวลานับช่องนับจากด้านล่างขึ้นข้างบน ด้านหลังถักด้วยลายนิดมา ฝั่งทางด้านซ้ายเวลานับช่องนะคะ มันจะสลับกับด้านนี้ นับจากข้างบนลงมาข้างล่างให้ลายมันตรงกัน แล้วตรงที่เป็นห่วง ที่เรามีการถักพลิกกลับที่มีการ เอส แอล แล้วเพิ่มห่วงจะต้องรวบนะคะ อันนั้นคือจุดที่ต้องระวัง ชิ้นงานตัวนี้เป็นจุดที่แปดถอดไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นด้านนิดค่ะ ด้านนิดเราถักวนกลับ เวลาถักวนกลับนะคะ ด้านนิดเวลาที่เราจะ เอส แอล นะ เอส แอล ด้านนี้ สลิปเหมือนเราถักนิดนะคะ เราถึงจะดึงลงมาเป็นสองห่วงแบบนี้ได้ ตัวเสื้อเป็นลายนิด แขนเสื้อมีลายนะคะ เราก็ถักมาจนมาถึงห่วงที่ ก่อนจะถึง marker เพิ่มค่ะ ช้อนขึ้น knit ด้านบน knit front นะคะ เลื่อน marker ถัก knit เลื่อน marker marker จะมาอยู่ข้างหน้า เลื่อน marker ค่ะ marker อยู่ข้างหน้า เอาหัวเข็มช้อนลง knit back ถัก knit จากห่วงด้านหลัง พอถัก knit จากห่วงด้านหลังเสร็จแล้วทีนี้มาถึงแขนเราจะต้องถักลาย ด้านบน นี่นะคะ เวลานับย้อนนะ ด้านบนของลายสามห่วง อันนี้มันเป็น เอส แอล นะคะ มันเป็น yarn over นะ อันนี้มันเป็น yarn over ของลายชุดนี้ อันเนี้ยเราจะต้องถักลาย สามห่วงนี้เป็นห่วง knit เพราะฉะนั้นสามห่วงนี้เราจะต้องถักลาย เราต้องถักมาอีกสองห่วงเห็นไหมคะ ซ้ายขวามือ นับย้อนนับแบบนี้นะ หนึ่ง สอง แล้วเราถึงจะถักลาย yarn over เอส แอล วัน เค ทู part over อย่าลืม yarn over แล้วด้านบนของลายที่เราถักไปแล้ว มันจะถักลาย knit สามห่วง ลายมันจะลงสามพอดี สอง สาม อ่า ทีนี้มาถึงตรงนี้ ฝั่งด้านนี้ที่เรานับไว้แล้ว ถักลาย yarn over เอส แอล วัน เค ทู part over yarn over ถัก knit หนึ่ง สอง สาม มันจะเหลือสองห่วง มันไม่พอถักลาย เราก็ถัก knit ไป หนึ่ง สอง มาชนใส่ marker เพิ่มห่วง เพิ่มห่วงจะเพาะจะเพิ่มเฉพาะด้านที่เป็นด้านถูกนะคะ เพิ่มหนึ่งแถว เว้นหนึ่งแถว ถัก knit เลื่อน marker เพิ่มห่วง knit back แล้วด้านหลัง คอด้านหลังถักลาย knit มา ตรงนี้ไม่มีเพิ่มอะไร จนมาถึงตรงรักแร้น เรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เพิ่มตรงที่เป็นจุดรักแร้นค่ะ ถักห่วงสุดท้าย เพิ่มด้านขวาช้อนขึ้น ช้อนขึ้น mid front เลื่อน marker knit สองตัว เลื่อน marker ช้อนลง knit back แล้วนับห่วง นับห่วงที่เป็นห่วงแขน เวลานับห่วงให้ดูตรงลายตรงนี้ก่อน ด้านบนของลาย สามห่วง ถัก knit เพราะฉะนั้นสามห่วงถักลาย อ่า ลายต่อไป สามห่วงถัก knit อันนี้มันต้องถักลายแต่มันไม่พอ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องถัก ถักด้วยลาย knit นะคะ ยาวมาจนถึงตรงนี้เลย ถักด้วยลาย knit ค่ะ มาถึงด้านบน สามห่วงนะคะ ถักลาย yarn over เอส แอล วัน knit two part over yarn over แล้วก็ knit สามตัว พอ knit สามตัวเสร็จแล้วมันจะมาเจอห่วง yarn over เอส แอล วัน knit two part over yarn over อีกสามห่วง ก็เป็นลาย knit พอเป็นลายนี้เสร็จแล้วมันจะมาชนใส่ตรงจุดที่เป็น marker เพิ่มห่วง เลื่อน marker knit ถัก knit เลื่อน marker ดันลง knit back มันจะถักมาจนถึงจุดที่เก้า มาถึงตรงนี้ รวบสองห่วง รวบสองห่วงเสร็จแล้วเราจะถึงเราถึงจะเห็นห่วงสามห่วงนี้นะ เราก็ถัก knit หนึ่ง สอง สาม ปลด marker ปลด marker เสร็จแล้ววนกลับ ตอนวนกลับนะคะ แทงด้านนี้ ปัดลง หมุน ถึงจะถัก purl ถัก purl วนกลับโดยที่ไม่ต้องเพิ่ม แถวที่ถักวนกลับจะถักเหมือนกัน จากจุดที่เก้าถักวนกลับ วนกลับมา มันจะมาถึงจุดที่สิบ ตอนที่ก่อนที่จะถึงจุดที่สิบนะคะ จุดตรงนี้ อย่าลืมรวบ ไม่ต้องเพิ่มห่วงนะคะ เราถักวนมาจนมาถึงจุดที่สิบนะคะ ด้วยด้านที่เป็นด้านผิดด้านเพอ แล้วก็ถักจากสิบวนกลับไปค่ะ อันนี้เป็นด้านถูกนะคะ กลับมาจนถึงจุดที่สิบเอ็ด เหมือนกันจุดที่เราจะต้องระวังเพิ่มรักแล่นสี่จุด แล้วก็ระวังเรื่องแขน นี่นะคะ พอมาถึงจุดนี้ ถอด marker ถอด marker แล้วก็หมุนกลับ ตอนที่หมุนกลับนะคะ ถ้าเป็นลาย knit เราจะต้องแทงแบบนี้นะคะ แทงจากซ้ายไปขวา เราถึงจะหมุนตัวนี้มาได้ หมุน ปัดลงไปข้างล่าง แล้วเราจะถัก knit ได้ ถ้าเราไม่ปัดลงไปเราจะถัก knit ไม่ได้ พี่เมย์จะถักแขนด้านนี้ให้ดูนะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้เราก็นับเหมือนเดิม มันจะนับคล้ายๆกันนะคะ สลับด้าน ช้อนขึ้นนะคะ ช้อนขึ้น knit front ตอนที่ถักลาย purl ไม่ได้ถักให้ดูนะคะ มันถักเหมือนเดิม แล้วก็ช้อนลง จุดที่เราต้องระวังก็คือด้านที่เป็นด้านถูกนี่แหละ ด้านผิดมันแค่ถักลาย purl แล้วก็อย่าลืมรวบเท่านั้นเอง อ่า ทีนี้พอเพิ่มห่วงเสร็จแล้วมาดูแขน เราจะเริ่มเห็นลายแขนแล้วนะคะ แขนถักเหมือนเดิมนะคะ ด้านบนของลาย นี่นะ ด้านบนของลายถักด้วยลาย knit สามห่วงต่อมาถักลาย ด้านบนของลายถัก knit เพราะฉะนั้นสามห่วงนี้ถักลาย ถักลายก็ yarn over yarn over แล้วก็ เอส แอล วัน นะคะ knit two แล้วก็ pass over แล้วก็ yarn over มันถึงจะจบลาย แล้วมันจะมาถึงชุดนี้สามห่วง ดูทีละสามห่วงค่ะ ตอนเวลาถักลายแขน สอง สาม yarn over เอส แอล วัน knit two pass over yarn over ลายมันจะลงตัวพอดีนะ มันจะต่อกันแบบนี้ ถัก knit สามตัว knit สามตัว yarn over เอส แอล วัน knit two pass over yarn over knit มันจะมาชนใส่ตรงรักแล่นลาย เพิ่มห่วง ดันขึ้น ดันขึ้น knit front เลื่อน marker ถัก knit เลื่อน marker ดันลง knit back แล้วก็ถัก knit ถัก knit มา จนมาถึงลายนี้ ก่อน marker เพิ่ม ถัก knit สองตัว หลัง marker เพิ่ม แล้วเวลานับห่วงก็นับเหมือนเดิม เราต้องดูลายเราเนี่ยนะคะ ลายที่เราถัก อันนี้เป็น yarn over อันนี้เป็นลาย knit นี่ yarn over เพราะฉะนั้นข้างบนต้องเป็นลาย knit ลายมันจะเริ่มตรงนี้ สามห่วง นี่นะคะ สามห่วงตรงนี้ต้องถักลาย เดี๋ยวถักตรงแขนให้ดูก็ได้ค่ะ จุดนี้นะคะ เพิ่มห่วงค่ะ ดันขึ้น knit front เลื่อน marker นะคะ ถัก knit สองตัว เลื่อน marker ดันลง ไหมที่เราใช้อยู่มันเป็นเส้นคู่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ไหมแตก knit back พอ knit back เสร็จแล้วเรามาดูลาย ลาย อันนี้สามห่วงด้านบนเป็นลาย knit ลายจะอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็น knit ถัก knit ไปสามห่วง หนึ่ง สอง สาม yarn over เอส แอล วัน เค ทู pass over yarn over ถ้าถักถูก สามห่วงต่อไปต้องเป็นลาย knit สลับตัวลายให้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราถักถูก ด้านบนของลายอันเดิมเราจะต้องถักลาย yarn over เอส แอล วัน knit two pass over yarn over knit สามตัว หนึ่ง สอง สาม ถักลาย yarn over เอส แอล วัน knit two pass over yarn over แล้วมันจะมาถึงลาย knit ช้อนขึ้น knit front นะคะ เลื่อน marker knit สองตัว เลื่อน marker ดันลง knit back ถักเลยมาจนถึง ตรงนี้ต้องรวบ ห่วงที่เรามีการถักย้อนกลับ แล้วเราจะเห็นห่วงที่เป็น สี่ห่วงตัวนี้ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักหนึ่ง สอง สาม สี่ ถอด marker ถอด marker แล้วก็หมุนกลับนะคะ พอหมุนกลับด้าน purl ด้าน purl ต้องแทงจากขวามาซ้าย หมุน แล้วก็ถัก purl purl ถักเหมือนเดิมค่ะ จากจุดที่สิบเอ็ดนะคะ จุดนี้นะ ถักย้อนกลับ มันจะมาหาจุดที่สิบสอง ตัวนี้ ถักลาย purl ย้อนกลับมานะคะ อย่าลืมรวบสองห่วงนี้นะ เราจะเห็นชัดเลยค่ะ จุดสังเกตเรา เราต้องรวบ พี ทู together แล้วเราถึงจะถักสี่ห่วงก่อนถึง marker ได้ สี่ห่วงก็คือสี่ห่วงนี้ นี่นะคะ เลื่อน marker ออก หมุนกลับ พอเราหมุนกลับนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้าน knit ด้าน knit นะ เราลองดูนะ ถ้าเราแทงด้านนี้ แทงด้านนี้นะ เราจะดึงไม่ได้เห็นไหมคะ มันฝืน มันจะมีด้านที่ทำให้เราดึงได้ด้านเดียวด้านเนี้ย ด้านที่เราถัก knit ตัวนี้ เนี่ย มันถึงจะดึงได้ อย่างนี้ถูก แล้วก็ปัดมันลงไป พอปัดมันลงไปเสร็จแล้วถัก knit ค่ะ ตัวเสื้อมันจะเป็นลาย knit นะคะ แขนจะมีลาย เพิ่มค่ะ วิธีเพิ่มรักแร้นก็ดันขึ้น อันนี้เรียก knit front เลื่อน marker ถัก knit สอง เลื่อน marker ดันลง Knit back แล้วจะมาถึงแขน นับห่วงเหมือนเดิม พอมาถึงแขนเราต้องนับห่วงนะ ด้านบนตัวนี้ต้องถักลาย อันนี้เป็นลาย knit นะคะ เพราะฉะนั้นถักลาย knit มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเรานับห่วงเราจะเห็นลาย ไม่ต้องดูผังก็ได้นะคะ ถึงตรงนี้ นะคะ แล้วมันจะมาถึงสามห่วง ตัวนี้มันจะเป็นตัว yarn over yarn over เอส แอล วัน เค ทู part over แล้วก็ yarn over ต่อไปถัก knit ถึงตรงนี้เราน่าจะจำลายได้แล้วนะคะ ลายมันต้องลงตัวพอดีนะ yarn over เอส แอล เค ทู part over yarn over ต่อไปถัก knit มันจะลงตัวพอดีค่ะ ถัก knit เสร็จแล้วก็ yarn over เอส แอล วัน เค ทู part over เอส แอล ถัก knit แล้วก็เพิ่ม marker ดันขึ้น ดันขึ้น knit front เลื่อน marker ถัก knit สองตัว เลื่อน marker ดันลง ดันลงเสร็จแล้วตัวนี้เป็น knit back อ่า แล้วเราก็ถักลาย knit ไป ด้านหลัง ลายมันจะย้อนกลับ ย้อนกลับมา ถึงจุดที่สิบสามนะคะ สิบสอง ย้อนมา ปื๊ด ปื๊ด มาถึงจุดนี้ ตรงแขนนะคะ นับห่วงให้ดีนะ แล้วก็ถักเลยมา ถักเลยมา จนมาถึงจุดนี้ อย่าลืมรวบ เค ทู together แล้วเราจะเห็นห่วง สี่ห่วง สี่ห่วงสุดท้ายตรงนี้ สี่นะคะ พอสี่เสร็จแล้วปลด marker มันยังเหลืออีกสิบสามนะ แล้วเราจะถักย้อนกลับ ถักย้อนกลับมันก็จะเป็นลาย purl ลาย purl แทงจากขวาไปซ้าย ปัดลง จากแถวสุดท้ายนี้นะคะ จุดที่สิบสามนะ มันก็จะถักวนกลับ วนกลับมาเพื่อมาปลด marker ฝั่งด้านนี้ นะคะ ด้วยลาย purl พอ purl เสร็จแล้วนะคะ ถักวนกลับอีกรอบหนึ่งเพื่อมาเชื่อมต่อ ถักลาย purl วนกลับนะคะ จุดที่ต้องระวัง ก็คือเราจะต้องรวบ รวบสองห่วงนี้ นี่นะคะ รวบสองห่วงตัวนี้เข้าด้วยกัน แล้วเราจะเห็นห่วงสี่ห่วงก่อนถึง marker เป็นห่วงสี่ห่วงสุดท้าย แล้วเราจะถอด marker สีทองออก ตอนนี้ marker ที่เป็นข้างหน้าตรงคอหมดแล้วนะคะ พอมันหมดนะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ พอมันถักตัวนี้หมดใช่ไหม สิบสี่มันก็จะถักย้อนกลับ ย้อนกลับนะคะ ย้อนกลับแล้วหมุน ต่อไปมันก็จะหมุนแบบนี้เลย หมุนแบบนี้ ตอนที่เราถักหมุนวงกลมนะ เราจะต้องถักเพิ่มหนึ่งแถว เว้นหนึ่งแถว แถวนี้คือคือแถวที่มันจะมีการถักเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราถักวนมาจนครบลูปมันแล้วนะ แล้วมันจะมาถึงตรงที่เป็น marker สีฟ้า แถวต่อไปมันจะไม่เพิ่ม แล้วแถวต่อไปถึงจะเพิ่ม เราจะต้องดูลายให้ดี อันนี้เราถักแถวสุดท้ายเราก่อนนะคะ วิธีถักวนวงกลมแยกสี่มุมนะ พี่เมย์จะสาธิตการถักที่ อี พี หก นะคะ สำหรับ อี พี ห้า จะเป็นการถักวนคอเสื้อจนครบ อันนี้เป็นการวนครั้งสุดท้ายแล้วพอเราถักวนมานะ ลายนี้ด้านถูก พอมาถึง marker เราเพิ่มห่วงสองห่วง แล้วเราก็ถักแขน พอถักแขนเสร็จแล้วจะถึง marker ตัวสีฟ้า เพิ่มสองข้าง ด้านหลังถัก knit ตรงนี้ก่อน marker ทั้งสองข้าง เพิ่มห่วง เพิ่มห่วง ถักแขนนะคะ พอมาถึงตัวนี้ เพิ่มห่วง เพิ่มห่วง แล้วมันก็จะถักวนมา แล้วมารวบไอ้สองห่วงตัวนี้ รวบสองห่วง แล้วก็ที่เหลือจะเป็นการถักวนวงกลม ให้คุณถักต่อวนมา จนงานมาจบที่สีฟ้า ให้เราถักวนกลับมานะคะ จนมาจบตรงที่เป็นจุด marker จุดที่หนึ่งที่เราเริ่มต้น แล้วจุดนี้ จะเป็นจุดที่มีการถักวนวงกลมไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีให้เราเลือกสองอันนะคะ ว่าจะเอาจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งหรือจะเอาจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งถ้าเอาจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่ง เวลาเราแบ่งแขนเราจะดูห่วงง่าย หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะคะ จุดนี้ให้นับเป็นจุดที่หนึ่งไปเลย นะคะจุดที่เป็นจุดที่สี่ เดี๋ยว อี พี ต่อไปพี่เมย์จะถักวนวงกลมแยกสี่มุมให้ดูนะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะคำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามลิงก์ไปดูข้อมูลได้ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนนะคะ หรือตรงที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ จะมีปุ่ม Super Thanks ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมย์ทำคลิปพาคุณถักต่อไปนะคะ หรือตรงมุมซ้ายก็ได้นะคะ ร่วมสนับสนุนพี่เมย์ค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ